พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันประกอบพิธีในการเบิกเนตรและสมโภชองค์สมเด็จพระปิยมหาราชที่วัดจะทิ้งพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่วัดจะทิ้งพระอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะมีการจัดพิธีเบิกเนตรและสมโภชองค์สมเด็จพระปิยมหาราชอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาโดยงานนี้ค่ะมีนายสิบตำรวจตรีชัยวัฒน์อินอ่อนนายอำเภอสทิงพระพร้อมด้วยนางสศิเพนละไม้ผ่านวัฒนธรรมจังหวัดสงขลานายมนตรีลาวันชัยกุลค่ะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนในฐานะประธานในการจัดสร้างองค์พระค่ะเป็นผู้นำในการประกอบพิธีบวงสรวงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ของปตท.ค่ะแล้วก็ยังมีพุทธศาสนิกชนมาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งพิธีนะครับก็เริ่มต้นด้วยการบวงสรวงนะครับโดยพระภาวนาจารย์ประจำทั้งสี่ทิศก่อนเข้าสู่พิธีเบิกเนตรองค์พระ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับพิธีนะครับก็เป็นผู้ประกอบพิธีโดยพระครูนันทสารกิจเจ้าอาวาสวัดจะทิ้งพระมีการเจิมปิดทองและประพรมน้ำพระพุทธมนต์ณองค์สมเด็จพระปิยมหาราชและพระแท่นประดิษฐานในช่วงของพิธีสมโภชนะครับพระสงฆ์ก็ได้มีการเจริญพุทธมนต์พุทธมนต์นะครับก่อนที่จะผู้เข้าร่วมพิธีนะครับจะได้ถวายจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรมเป็นการกรวดน้ำรับพรและก็ร่วมกันถวายพวงมาลาสักการะองค์พระปิยมหาราชด้วยจิตศรัทธาครับ
สำหรับองค์พระสมเด็จพระปิยมหาราชที่ประดิษฐานณวัดจะทิ้งพระนะคะมีความสูงรวมๆอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหก เมตรด้วยกันโดยจะแบ่งออกเป็นของส่วนองค์พระนะคะจะสูง สามจุดสามหก เมตรส่วนฐานค่ะจะมีความสูง หนึ่งจุดสี่ เมตรซึ่งถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาวสทิงพระและยังเป็นศูนย์รวมจิตใจที่ทรงคุณค่าทางศาสนาและจิตวิญญาณของชุมชนได้อย่างแท้จริงค่ะ